ต้นนี้นะคะ ต้นนี้อีพิด่างนะคะไซส์กระถาง 4 นิ้วค่ะ ตัวนี้ให้สีสวยมากนะคะ ยิ่งขึ้นสูงนะคะ ใบน้องก็จะใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ใบเขาจะฉีกนะคะ ใบใหญ่และใบฉีกแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะพลูด่างยักษ์ลายหินอ่อนนะคะ ตัวนี้เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าได้ขึ้นสูง ใบเขาก็จะใหญ่นะคะ คือใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ใบน้องจะฉีกด้วยนะคะ แล้วถ้าเรานะคะ ยิ่งตัดกิ่งของเขาไป ยิ่งตัดนะคะ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกนะคะ แล้วสีของน้องนะคะ จากที่เป็นหินอ่อนนะคะ ก็จะเป็นสีขาวโบะอันโบนะคะ ซึ่งสวยมากด้วยนะคะ อันโบก็คือค่อนข้างที่จะหายากมากเลยนะคะ สีขาวๆอันโบนะคะ ยิ่งขึ้นสูงใบยิ่งใหญ่ค่ะ ตัวนี้ไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 100 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาคืออีพีด่างนะคะ ต้นนี้นะคะน้องอยู่ในไซส์กระถาง 10 นิ้วนะคะ น้องก็ได้ เลื้อยขึ้นสูงนะคะ ใบน้องก็เลยใหญ่นะคะ นี่ถ้า ยิ่งได้ขึ้นสูงมากๆนะคะ เขาก็จะใหญ่ยิ่งกว่านี้อีกนะคะ ตัวนี้ไซส์กระถาง 10 นิ้วค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 280 ส่งฟรีค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ กระถาง 6 นิ้ว น้องคือมังกรคาบแก้วนะคะ ตัวนี้นะคะเขาให้ดอกเป็นสีขาวแดงนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้อยู่ที่ 80 บาทค่ะ ดอกเข็มสีแดงนะคะ พุ่มๆกันเลย ดอกดกๆกันเลยนะคะ ไซส์กระถาง 10 นิ้ว ตัวนี้อยู่ที่ 350 ส่งฟรีค่ะ แล้วก็จะมีประทัดจีนนะคะ ประทัดจีน ตัวนี้อยู่ในตะกร้านะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 300 ส่งฟรีค่ะ ดอกแก้วพวงนะคะ อันนี้น้องก็ดอกเขาจะมาเรื่อยๆนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นพวงแล้วก็กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ดอกใหญ่ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 280 ส่งฟรีค่ะ ไซส์กระถาง 10 นิ้วนะคะ ต่อมาค่ะ ดอกเข็มสีชมพูนะคะ พุ่มใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ พร้อมกับดอกดกๆนะคะ ไซส์กระถาง 10 นิ้วคือพุ่มใหญ่มากค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 350 ส่งฟรีนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือสาเกนะคะ สาเกอยู่ที่ 350 ส่งฟรีค่ะ ยางอินเดียค่ะ ไม้แดดร้อยเลยนะคะ 350 ส่งฟรีค่ะ แล้วก็จะมี จำปีนะคะ ต้นจำปี ไปลงดินนะคะ ดอกออกกลิ่นหอมมากเลยนะคะ ดอกสีขาวกลิ่นหอมมากๆค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 390 ส่งฟรีค่ะ แต่กิ่งก้านเยอะมากเลยนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ดุมนะคะ ตัวนี้มีเพียงกระถางเดียวเท่านั้นนะคะ 300 ส่งฟรีค่ะ พุ่มใหญ่ๆมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีพุททูอินวันนะคะ ตัวนี้จะให้ดอก สีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกใหญ่ค่ะ 280 รับ2กระถาง 500 ส่งฟรีค่ะ ค่ะ อันนี้คือแบบที่1นะคะ 250 ส่งฟรีค่ะ ไซส์กระถาง 10 นิ้วค่ะ ชอบไซส์ไหนนะคะ แจ้งได้นะคะ อันนี้แบบที่2นะคะ แล้วต่อไปค่ะแบบที่3ค่ะ ใบเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ พวงแสดนะคะ พุ่มใหญ่ๆเลย 350 ส่งฟรีค่ะ ดอกเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ พุดใบเงินนะคะ ไซส์กระถาง 10 นิ้วพุ่มใหญ่ๆค่ะ 280 รับ2กระถาง 500 ส่งฟรีค่ะ แล้วก็จะมีชบานะคะ ชบาสีชมพู ดอกสวยมากเลย 280 ค่ะ รับ2กระถาง 500 ส่งฟรีนะคะ มังกรคาบแก้วนะคะ ไซส์กระถาง 10 นิ้วเลย ตัวนี้ดอกขาวแดงนะคะ ไซส์กระถาง 10 นิ้ว ตัวนี้อยู่ที่ 280 รับ2กระถาง 500 ส่งฟรีค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็จะมีดาวนายร้อยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไซส์กระถาง 10 นิ้วนะคะ พุ่มใหญ่ๆเลย ตัวนี้อยู่ที่ 280 รับ2กระถาง 500 ส่งฟรีค่ะ ต่อมานะคะจัสมินด่างนะคะ ตัวนี้ก็ ไซส์กระถาง 10 นิ้วนะคะ 280 รับ2กระถาง 500 ส่งฟรีค่ะ ต้นต่อมานะคะ ดอนย่าค่ะ พุ่มใหญ่ๆเลย 280 รับ2กระถางนะคะ 500 ส่งฟรีค่ะ เงินช้อนทองนะคะ พุ่มนี้ใหญ่มากเลย 300 ส่งฟรีค่ะ ดอกเข็มสีเหลืองนะคะ ดอกใหญ่ค่ะ 350 ส่งฟรีค่ะ ดอกเข็มนะคะ นี่เป็นดอกใหญ่นะคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ สีชมพูและสีขาวนะคะ กระถาง 10 นิ้วพุ่มใหญ่ๆค่ะ อยู่ที่ราคา 350 ส่งฟรีนะคะ ดอกเขาจะมาเรื่อยๆนะคะ ดอกน้องจะมาเรื่อยๆค่ะ มันสำปะหลังด่างนะคะ พุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 280 ส่งฟรีค่ะ รับ2กระถางนะคะ 500 ส่งฟรีค่ะ และพัดจีบนะคะ พัดจีบตัวนี้อยู่ที่ 490 ส่งฟรีนะคะ สวยๆเลย ยิ่งเป็นฟอร์มใหญ่ไป up size นะคะอันนี้น้องจะสวยมากเลย 490 ส่งฟรีค่ะ สนฉัตรนะคะไซส์กระถาง 10 นิ้วค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ 350 ส่งฟรีค่ะ ถ้าเป็นไซส์ถุงนะคะ ไซส์ถุงตัวนี้อยู่ที่ 250 ส่งฟรีค่ะ ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้คือล่ำซำค่ะ ก็เป็นไม้มงคลนะคะ ล่ำซำไซส์ถุงนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 300 ส่งฟรีค่ะ รับ 2 ต้นนะคะ 550 ส่งฟรีค่ะ สวยมากค่ะ ล่ำซำนะคะ ล่ำซำไซส์ใหญ่ตัวนี้อยู่ที่ ความสูงประมาณ100 เซนนะคะ ไม่เกิน 100 เซนนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 650 บาทค่ะ 650 ส่งฟรีนะคะ ลำต้นใหญ่ๆเลยนะคะ สวยมากค่ะ ปรงญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะมีว่างเพียง 2 กระถางเท่านั้นนะคะ ปรงญี่ปุ่นตัวนี้อยู่ที่ 350 ส่งฟรีค่ะ ว่างเพียง 2 กระถางเท่านั้นนะคะ มะเดื่อนะคะ มะเดื่อ ตัวนี้อยู่ที่ 390 ส่งฟรีค่ะ ตอนนี้นะคะว่างเพียง 3 กระถางเท่านั้นนะคะ นีออนค่ะ นีออนนะคะ พุ่มใหญ่ๆเลย ตัวนี้อยู่ที่ 350 ส่งฟรีค่ะ พุ่มใหญ่มากเลยนะคะ ตัวนี้ไซส์กระถาง 10 นิ้วค่ะ บอมค่ะ พุ่มใหญ่ๆนะคะ ไซส์กระถาง 10 นิ้วค่ะ 350 ส่งฟรีค่ะ สนแผงนะคะ ไซส์กระถาง 10 นิ้ว สวยๆเลย 350 ส่งฟรีค่ะ สวยมากค่ะ ต่อไปค่ะสนมังกรนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 350 ส่งฟรีค่ะ ไผ่แมวนะคะไซส์กระถาง 10 นิ้วเลย พุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 250 ส่งฟรี พุ่มใหญ่มากค่ะ ไซส์กระถาง 10 นิ้วนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้คือดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มแคระสีแดงค่ะ น้องก็จะให้ดอกที่เยอะมากเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบ ดอกเยอะๆนะคะ ตัวนี้ไซส์กระถาง 10 นิ้วนะคะ ดอกน้องจะมาเรื่อยๆนะคะ 350 ส่งฟรีค่ะ ตัวนี้จะเป็นดอกเล็กนะคะ ดอกเล็กพุ่มค่ะ ตัวแคระนะคะ